Welcome back AK Auto Review ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเข้าประจำการในกองทัพอากาศไทย นั่นคือ Saab เจ เอ เอส สามสิบเก้า Gripen E หรือที่หลายคนเรียกกันว่า Gripen เอ็น จี ซึ่งถือเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญของกองทัพไทยในการพัฒนาแสนยานุภาพทางอากาศและการเสริมสร้างความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียน ก่อนอื่นต้องบอกว่า Gripen E คือเวอร์ชั่นใหม่ที่ถูกอัปเกรดมาจาก Gripen C D ที่ไทยมีใช้งานอยู่แล้วที่กองบิน เจ็ด สุราษฎร์ธานี ซึ่งกองทัพอากาศไทยเป็นประเทศแรกในเอเชียที่เลือกใช้ Gripen ตั้งแต่ปี สองพันแปด และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ไทยได้บรรลุข้อตกลงในการจัดหา Gripen E F เพิ่มเติมอีก สี่ ลำ โดยมีมูลค่ารวมประมาณ ห้าจุดสาม พันล้านโครนาสวีเดนหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น ล้านบาท ถ้าพูดถึงสมรรถนะของ Gripen E ต้องบอกว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีความล้ำสมัยมาก โครงสร้างถูกออกแบบใหม่เพื่อรองรับน้ำหนักและเชื้อเพลิงได้มากขึ้น ทำให้มีระยะปฏิบัติการไกลกว่ารุ่นเดิม เครื่องยนต์เป็น General Electric เอฟ สี่ สิบสี่ จี ที่มีกำลังขับดันมากกว่า สองหมื่นสองพัน ปอนด์ส่งผลให้เครื่องมีอัตราเร่งสูง ความเร็วสูงสุดเกือบแมคสองหรือประมาณ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง อีกหนึ่งจุดเด่นของ Gripen E คือระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่น Raven อี เอส ศูนย์ ห้า ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตร และสามารถติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกันได้ รวมถึงมีระบบ Electronic Warfare ที่ทันสมัยมากสามารถรบกวนหรือหลบหลีกการตรวจจับของศัตรูได้อย่างดี ด้านอาวุธ Gripen E สามารถติดตั้งอาวุธได้หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศ Meteor ที่มีระยะยิงมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ทรงพลังที่สุดในโลกตอนนี้ รวมไปถึงอาวุธปล่อยนำวิถี ไอ อาร์ ไอ เอส ที เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม Sidewinder หรือแม้แต่อาวุธปล่อยนำวิถีโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินอย่าง อาร์ บี เอส สิบห้า ที่ใช้โจมตีเรือรบได้ Gripen E จึงถือว่าเป็น multi-role fighter ที่แท้จริง เมื่อพูดถึงการปฏิบัติการ Gripen E ยังมีระบบ Data Link ที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยรบอื่นๆ ได้แบบเรียลไทม์ซึ่งกองทัพสวีเดนเคยใช้คำว่า The Network Centric Warfare หรือการทำสงครามในเครือข่าย Gripen E สามารถแชร์ข้อมูลจากเรดาร์และเซ็นเซอร์ของตัวเองไปยังเครื่องบินขับไล่ลำอื่น เรือรบหรือแม้แต่ระบบป้องกันภาคพื้นดิน ทำให้การรบมีประสิทธิภาพและความแม่นยำสูงขึ้น สำหรับกองทัพไทยการจัดหา Gripen E F จะช่วยยกระดับศักยภาพทางอากาศอย่างชัดเจน เพราะในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เอฟ สิบหก เอ บี ที่ประจำการมาตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เริ่มมีอายุการใช้งานมากขึ้น และไม่สามารถตอบสนองภัยคุกคามสมัยใหม่ได้เต็มที่ การที่ไทยเลือก Gripen E แทนที่จะเป็น เอฟ สามสิบห้า หรือ เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ ก็มีเหตุผลที่สำคัญหลายประการ ประการแรกคือเรื่องของราคา ถ้าเทียบกับ เอฟ สามสิบห้า ที่มีราคาต่อเครื่องมากกว่า แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ Gripen E มีราคาประมาณ แปดสิบห้า ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องแต่รวมแพ็กเกจการฝึกอบรมการซ่อมบำรุงและอาวุธแล้วค่าใช้จ่ายรวมยังถือว่าประหยัดกว่าและเหมาะสมกับงบประมาณของไทย ประการที่ สอง คือเรื่องการบำรุงรักษา Gripen เป็นเครื่องบินที่ออกแบบมาให้มีต้นทุนการปฏิบัติการต่ำ ใช้บุคลากรในการดูแลน้อยสามารถปฏิบัติการจากสนามบินขนาดเล็กหรือถนนหลวงได้ ทำให้เหมาะกับโครงสร้างพื้นฐานทางการบินของไทยที่ไม่สามารถลงทุนแบบมหาศาลเหมือนสหรัฐหรือจีน ประการที่ สาม คือความร่วมมือทางเทคนิคกับสวีเดน ซึ่งที่ผ่านมาไทยได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วน รวมถึงมีศูนย์ซ่อมบำรุงในประเทศ สิ่งนี้ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงระยะยาว ไม่ต้องพึ่งพาต่างชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อมองในภาพรวม Gripen E F จะกลายเป็นกำลังหลักที่จะมาแทนที่ เอฟ สิบหก รุ่นเก่าของไทย และหากไทยสามารถจัดหาเพิ่มเป็น สิบสองถึงสิบหก ลำตามที่วางแผนไว้ ก็จะทำให้กองทัพอากาศไทยมีขีดความสามารถที่ทัดเทียมกับประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียที่มี เอส ยู สามสิบ หรืออินโดนีเซียที่กำลังจะรับราเฟลและ เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ แน่นอนว่ายังมีเสียงวิจารณ์บ้าง เช่นทำไมไทยไม่เลือก เอฟ สามสิบห้า ซึ่งเป็นเครื่องบินล่องหนรุ่นใหม่ที่สุด คำตอบคือ เอฟ สามสิบห้า มีค่าใช้จ่ายสูงเกินไปทั้งในการจัดหาและดูแล อีกทั้งยังมีข้อจำกัดด้านการส่งออก เพราะสหรัฐไม่ได้พร้อมขายให้ทุกประเทศในทันที Gripen E จึงเป็นตัวเลือกที่สมดุลกว่าทั้งด้านราคาและสมรรถนะ ถ้ามองในมุมของนักวิเคราะห์ทางทหาร Gripen E อาจไม่ใช่เครื่องบินที่ดีที่สุดในโลก แต่สำหรับไทยถือว่าเป็นการลงทุนที่ชาญฉลาดเพราะได้ทั้งเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย อาวุธที่มีประสิทธิภาพ และต้นทุนการดูแลรักษาที่เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจในอนาคต หากไทย สามารถจัดหาเพิ่มเติม และทำงานร่วมกับระบบเรดาร์ภาคพื้นดิน ระบบป้องกันภัยทางอากาศ และเรือรบที่ติดตั้ง ขีปนาวุธ พิสัยไกล จะทำให้ไทยมีเครือข่ายการป้องกันที่แข็งแกร่ง ครอบคลุมทั้งบกน้ำ และอากาศ สรุปแล้ว Gripen E สำหรับกองทัพไทยไม่ใช่แค่การซื้อเครื่องบินใหม่ แต่คือการลงทุนเพื่ออนาคตของความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียน และเป็นก้าวสำคัญที่แสดงให้เห็นว่า กองทัพไทยกำลังพัฒนาเข้าสู่ยุคสงครามเครือข่ายที่ต้องการความเร็ว ความแม่นยำ และความร่วมมืออย่างแท้จริง